48 คำพูดเด็ดๆ เกี่ยวกับการชนะ 1. Vince Lombardi การชนะไม่ได้สำคัญทุกอย่างแต่มันคือสิ่งเดียวเท่านั้น 2. Bobby Knight กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจที่จะชนะ ทุกคนมีความตั้งใจนั้น ความตั้งใจที่จะเตรียมตัวเพื่อชัยชนะต่างหากที่สำคัญ 3. Michael Jordan ตลอดอาชีพการเล่นของผมผมยิงพลาดไปมากกว่า 9,000 ครั้งผมแพ้ไปเกือบ 300 เกม 26 ครั้ง ผมได้รับความไว้วางใจให้ยิงประตูชัย แต่พลาดผมล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งในชีวิต และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงประสบความสำเร็จ
4. Knute Rockne.
แสดงให้ฉันเห็นผู้แพ้ที่สุภาพแล้ว ฉันจะแสดงให้คุณเห็นถึงความล้มเหลว
5. Wilma Rudolph.
การชนะนั้นยอดเยี่ยมแน่นอน แต่ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตเคล็ดลับคือการเรียนรู้ ที่จะแพ้ไม่มีใครที่ไม่เคยพ่ายแพ้ตลอดเวลาหากคุณสามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่หลังจากพ่ายแพ้อย่างยับเยิน และก้าวต่อไปเพื่อคว้าชัยชนะอีกครั้งสักวันหนึ่งคุณจะเป็นแชมเปี้ยน 6. มูฮัมหมัด อาลี ฉันเกลียดการฝึกซ้อมทุกนาที แต่ฉันบอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้อดทนตอนนี้ และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างแชมเปี้ยน 7. พร บราวน์ เมื่อคุณชนะอย่าพูดอะไร เมื่อคุณแพ้ให้พูดน้อยลง 8. บิลลีจีน คิง แชมเปี้ยนกลัวที่จะแพ้คนอื่นๆ กลัวที่จะชนะ 9. พร ไบรอัน การชนะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ดีกว่าการได้อันดับ2 10. วิน สคันลี การแพ้รู้สึกแย่กว่าการชนะรู้สึกดี 11. จอสไตเบรนเนอร์ การชนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันรองจากการหายใจหายใจก่อนแล้วค่อยชนะ 12. มอร์แกน วูดเทน คุณเรียนรู้จากการแพ้มากกว่าชนะคุณเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไป 13. แจ็คกี้ โรบินสัน การแพ้มันทรมานมากถ้าฉันเป็นคนชอบก่อปัญหา และไม่คิดว่าอารมณ์ของฉันจะทำให้ฉันเป็นแบบนั้นนั่นก็เพราะว่าฉันทนแพ้ไม่ได้นั่นแหละคือตัวตนของฉันในการชนะสิ่งเดียวที่ฉันอยากทำมาตลอดก็คือจบที่1 14. แพท ไรลี่ แชมเปี้ยนต้องมีแรงบันดาลใจที่มากกว่าชัยชนะ 15. อาร์ต รูนี่ ความตื่นเต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การชนะในวันอาทิตย์ แต่คือการมีเงินเพียงพอในวันจันทร์ 16. อาร์แซน เวนเกอร์ การชนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในวัยเยาว์ สิ่งสำคัญคือการพัฒนาผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์และทักษะพร้อมความมั่นใจที่ดี 17. บอริส เบเกอร์ ฉันรักการชนะ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใด ฉันรักการเล่น 18. Vince Lombardi การชนะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นตลอดเวลาคุณไม่ได้ชนะแค่ครั้งเดียวคุณไม่ได้ทำอะไรถูกต้องสักครั้งคุณทำถูกต้องตลอดเวลาการชนะคือความเคยชิน แต่น่าเสียดายที่การแพ้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
19. Steve Nash.
ไม่มีอะไรเป็นขาวดำยกเว้นการชนะ และการแพ้และบางทีนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ผู้คนสนใจเรื่องนั้นมาก
20. Grantland Rice.
ไม่สำคัญว่าคุณจะชนะ หรือแพ้แต่สำคัญที่ว่าคุณเล่นเกมอย่างไร
21. Tim Tebow.
เราเล่นกีฬามันคือเกมสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงเกมมันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นหรือแย่ลงไปกว่าคนอื่น ดังนั้นการชนะเกมคุณก็จะไม่ดีขึ้นการแพ้เกมคุณก็จะไม่แย่ลงฉันคิดว่าการมีทัศนคติแบบนี้ ทำให้ฉันมองทุกอย่างในมุมที่ต่างออกไป และสามารถปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันได้
22. Leo Durocher.
ฉันไม่เคยพูดว่าคุณเป็นคนดีและชนะไม่ได้ฉันเคยบอกว่าถ้าฉันเล่นตำแหน่งฐาน3และแม่ของฉันวิ่งไปรอบๆฐาน3ด้วยคะแนนชนะฉันจะล้มแม่ 23 ลีโอเนล เมสซี่ มีสิ่งสำคัญในชีวิตมากกว่าการชนะหรือแพ้เกม 24 ไม คอราเชสกี จินตนาการมีส่วนสำคัญมากในการชนะ 25 โคบี ไบรอัน การชนะมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดไม่มีพื้นที่สีเทาไม่มีสิ่งเกือบ 26 เอมิต ซามิด สำหรับผมการชนะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีในสนามเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นและฝูงชนโห่ร้องการชนะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจทุกวันที่คุณฝึกซ้อมและทุกคืนที่คุณฝัน 27 บิน พาเซล ไม่ว่าคุณจะชนะมามากแค่ไหนไม่ว่าจะกี่เกมไม่ว่าจะแชมป์มากี่สมัยไม่ว่าจะซูเปอร์โบว์กี่สมัยคุณก็ไม่ได้ชนะตอนนี้ดังนั้นคุณจึงห่วย 28 พีท แซมพราด สิ่งเดียวที่ผมสนใจในการเล่นเทนนิสคือการชนะ 29 ไทเกอร์ วูด การชนะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่าง 30 ทอม แลนดรี เคล็ดลับในการชนะคือการบริหารจัดการที่สม่ำเสมอ 31 โจ ทอเร การแข่งขันในระดับสูงสุดไม่ได้เกี่ยวกับการชนะ แต่เป็นการเตรียมตัวความกล้าหาญความเข้าใจและการดูแลเอาใจใส่ผู้คน และหัวใจของคุณการชนะคือผลลัพธ์ 32 มีอา แฮม คนที่บอกว่าการชนะไม่ใช่ทุกอย่างไม่เคยชนะอะไรเลย 33 คาเมโล แอนโทนี เวลาผมเหยียบสนามบาสเกตบอล ผมนึกถึงบาสเกตบอล ผมคิดถึงการชนะ แต่มีหลายอย่างที่ผมต้องคิดเกี่ยวกับการเปิดเกมนี้ให้คนอื่นได้รู้ มันเป็นมากกว่าแค่บาสเกตบอล 34 ชัก นอน นักวิจารณ์มักจะถูกเสมอวิธีเดียวที่จะทำให้พวกเขาเงียบได้คือการชนะ 35 แอนดี้ เมเร เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าการแพ้ทำให้คุณกระหายและมุ่งมั่นมากขึ้น แต่หลังจากที่ผมประสบความสำเร็จในการแข่งขันโอลิมปิกและ US Open ผมก็ตระหนักว่าการชนะคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 36 ชาว บาร์กลีย์ ผมเป็นหมาบ้าที่กังวลแต่เรื่องชัยชนะเท่านั้น
36. Malcolm Gets.
ฉันเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังชนะ และฉันกำลังแพ้ดังนั้นฉันคิดว่าทุกคนคงเข้าใจถึงความลำบากใจนั้นดี ความอยากยอมแพ้และสิ่งที่ต้องทำเพื่อก้าวต่อไป
37. Arnold Palmer.
การชนะไม่ได้หมายถึงทุกอย่างแต่การปรารถนาที่จะชนะต่างหากที่สำคัญ
38. Roger Staubach.
การชนะไม่ได้หมายถึงการก้าวไปข้างหน้าคนอื่นแต่หมายถึงการก้าวไปข้างหน้าตัวเอง
39. Lindsey Vonn.
ฉันไม่เคยเบื่อที่จะชนะ และไม่เคยเบื่อที่จะเล่นสกี
40. Tony Dungy.
ฉันแค่คิดว่าผู้ชนะคือผู้ชนะ และคนที่ชนะมาตลอดช่วงมัธยม และมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทุกระดับมีวิธีทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและชนะเกมได้
41. Tom Brady.
ฉันเป็นผู้ชนะที่ดีฉันเป็นผู้แพ้ที่แย่มาก และฉันก็ทำได้ดีเมื่อฉันชนะ 42 แนนซี่ เคอริแกน มันไม่เคยเกี่ยวกับการได้รับเหรียญรางวัลหรือมีชื่อเสียง 43 คารีมอับดุล จาบา คุณจะชนะไม่ได้เลยหากคุณไม่รู้จักวิธีที่จะแพ้ 44 โคบี ไบรอัน ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อชนะเกมไม่ว่าจะเป็นการนั่งบนม้านั่งแล้วโบกผ้าขนหนูยื่นแก้วน้ำให้เพื่อนร่วมทีมหรือทำแต้มเพื่อชัยชนะ 45 เดเร็ก เจเตอร์ ถ้าคุณจะเล่นคุณก็พร้อมที่จะชนะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบสบอลเกมกระดานหรือเกมเจเพอร์ดีฉันเกลียดที่จะแพ้ 46 เบบ รูท โฮมรันเมื่อวานไม่สามารถเอาชนะเกมในวันนี้ได้ 47 จิมมี่ คอนเนอร์ ฉันคิดว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือทุกครั้งที่ฉันเดินออกไปฉันทุ่มสุดตัวฉันทุ่มสุดตัวนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันภูมิใจที่สุด 48 โยคี เบอร่า ฉันบอกกับเด็กๆว่าต้องมีใครสักคนชนะ ต้องมีใครสักคนแพ้อย่าทะเลาะกันเรื่องนี้ พยายามทำให้ดีขึ้นก็พอ